ก็มีคนสงสัยมาก โทรศัพท์มาถามผมว่าคราวนี้นะครับทำไมไม่ประกาศเลยว่าอัศวเหมจะเอาอย่างไร การเมืองในสมัยหน้า คงจะสนุกสนานมากที่สมุทรปราการนี้นะครับ
ผมคิดว่าถ้าคุณวัฒนาไม่กลับมา หรือว่าอยู่ในคุก อิทธิพลของคุณวัฒนาก็ยังมีอยู่ในปากน้ำผ่านลูกผ่านเครือข่าย แต่มันก็ไม่กระฉับกระเฉงไม่ถนัดมือเหมือนเมื่อคุณวัฒนามา เพราะฉะนั้นพอคุณวัฒนามาก็เริ่มเปิดตัว จัดโต๊ะจีนนั่ง แล้วก็มีวิธีพูดเหมือนกับนักเลงโบราณ หรือพูดเหมือนกับผู้มีอิทธิพลในสมัยก่อน แล้วก็ประกาศตัวเลยว่าจะส่งคนลงสมัครโน่นลงสมัครนี่ต้องช่วยกันทำอย่างนั้นอย่างนี้ ผมว่ามันก็กระปรี้กระเปร่าขึ้น คนก็เลยสนใจ เพราะเหตุว่าคุณทักษิณก็กลับมา แล้วก็แทนที่จะบอกว่าจะมาเพื่อที่จะมาเลี้ยงหลาน แก่แล้ว กลายเป็นเดินนู่นเดินนี่ แล้วสุดท้ายมาพูดถึงว่าไอ้พวกที่มันยุ่งยากอยู่เนี่ยก็บ้านในป่า คนก็รู้ว่าหมายถึงป่ารอยต่อ ก็เลยกลายเป็นคนก็เลยตกใจใหญ่เลยว่า โอ้ย นี่ผู้มีอิทธิพลสองคนกลับมาเมืองไทยในเวลาไล่เลี่ยกัน จะมีผู้มีอิทธิพลคนอื่นตามมาอีกหรือเปล่า มีคนถามผมว่าแล้วธรรมชโยจะออกมาไหม เพราะว่าผมไม่รู้เลยว่าธรรมชโยอยู่ที่ไหน แต่ว่าก็น่าสนใจนะครับว่าจะมีใครตามกันมาอีกหรือเปล่า งั้นประเทศไทยก็น่าเป็นห่วงคือปกติผู้อยู่ใต้การอุปถัมภ์เนี่ยเขาหวังจะพึ่งพิง ถ้าผู้อุปถัมภ์เหี่ยวหงอย ผู้อยู่ใต้การอุปถัมภ์จะไปหานายใหม่ ไปหาคนที่จะพึ่งพิงรายใหม่ เพราะฉะนั้นพวกที่จะเป็นผู้ที่เป็นผู้อุปถัมภ์ผู้มีอิทธิพล หวังที่จะดึงคนให้ให้อยู่ภายใต้การอุปถัมภ์ต้องแสดงบารมี ต้องแสดงว่าตัวเองสามารถมีอิทธิพลมีอำนาจ ต้องประกาศต้องต้องเปิดตัว เพราะฉะนั้นไม่น่าแปลกใจเลยครับว่าทำไมคุณวัฒนาจึงประกาศ ทำไมทักษิณจึงประกาศ และยิ่งกว่านั้นคุณทักษิณก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่แจกนักข่าวแจกคนนั้นคนนี้ เพราะระบบอุปถัมภ์มันบอกอยู่แล้วว่า พี่มีแต่ให้ พี่มีเป็นผู้ที่มีทรัพยากรเยอะ พี่เป็นผู้ที่มีอำนาจ สามารถที่จะพึ่งพาฉันได้นะ
รับเลยฮะรับเลย
ถ้าถูกแล้วเนี่ยถูกถูกแล้วช่วยบอกข่าว อาจารย์เอาไปแจกกัน
แจกกันแจกกัน
โอเค
แล้วการแจกลอตเตอรี่ใบหนึ่งแปดสิบบาทร้อยบาท คนไปลุ้นต่ออีกว่าโอ้ อาจจะถูกรางวัลเพราะฉะนั้น อาจจะถูกรางวัลไปได้ลุ้นนึกถึงนายและถ้าเกิดฟลุกๆมันถูกรางวัลขึ้นมาโอ้โหนี่บุญคุณนาย มันก็เป็นระบบอุปถัมภ์ที่สร้างถึงบารมีสร้างถึงอิทธิพลของตัวเองงั้นพวกนี้ไม่ไม่ไม่จ่องเลยครับ